เราปารีก็ไม่รู้ใคร
<laughs> ผมไป
ว่าไปว่าโลกไม่เคยนะ
ไปผมไปถามชื่อ ถามว่า ปันปืนเลยวันนั้น โอ้ แกถามมาจากไหน ผมว่าไปส่งเมีย เมียไปที่วัดนั่นนะ อ๋อ ถึงแกอ๋อ ไหนปะเนี่ยนะ ต้องรับมันก่อนนะ เพราะวันไหน บอกแกรู้แล้วว่าแกตาย ถึงบ้านอยู่ตรงนั้น หลวงนั้น อยู่นั้น อยู่นั้น
แต่คนนี้ก็เขารู้อันนี้
ครับ คนที่ตายอายุประมาณ 80 แกได้แกว่าเลยประมาณ
ไหน กันไม่ถึง อ่อนแต่บาลี
อ่อนบาลีใช่ไหมครับ
บาลี 80 หรอก
ถึงมันไม่ บาลี 80 70 ว่า พอผมถามว่า ประมาณรุ่นโบนะ 70 ว่านะ แต่ไม่ใช่ 60 70 ว่า ผมเลยนั่นอยู่เลยว่า พอคนที่ตายนั้น เห็นใส่นามสกุลนี้มานามสกุลไม่คุ้น เป็นคนดั้งเดิมที่นี่ไหม ถึงแกรู้ไหม แกว่าเป็นคนดั้งเดิมที่นี่นะ หลวงอัน หลวงอัน อยู่ในเกลือนั้นเกลือนั้นนะ ผมขอแกพวกหลายๆ ยันผมก็นึกไม่ออกกัน นึกตามไม่ออก แต่ว่าคนที่นี่นะ
อันนี้
คนที่นี่เลย แกว่าแกไปทำงาน ไปเดินตามหลังสุเทพ ไปสร้างพรรคพวกไปลุยแหละ อยู่กับนักการเมืองอะไรประมาณนี้ เลยตรงรู้รูปยาหนังตินนะ ถึงผมมันเว็บออกไปนะ ผมมีทำงานตัว ผมเว็บไปนะ นี่นะว่าไม่ได้มานั่งเนียน เพราะว่าแกไปไปมาๆ นะวะ หรือว่าแกรุ่นพี่ของพี่วัด นายบ้าน นายบ้านแล้วแกรู้จักไป แต่นึกชื่อไม่ออกนะ <laughs> ลืมถามชื่อก็ทำกัน <laughs> แต่แกรู้เป้ว่าผมเป็นใครนะ <laughs> รู้เป้
รู้แบบนี้นะ
รู้ดิ
นั่นเนี่ย
เดี๋ยวเราไม่รู้เขาหรอกไง ก็เดี๋ยวว่าปาลีไม่ต้องเก็บ
ดูไม่เก็บอีกเลย
เดี๋ยวดูครับ ในถุงเดี๋ยวผมเจอนะครับ
อ๋อ เออ เอาไปจ้ะ ก็เอาไปจ้ะ
เออ